อาจเขาที่มาให้โชคก็ได้เพราะไก่อยู่นี่มันก็มีหลายสิบตัวหลายสิบแม่หนึ่งศูนย์หรือว่า ศูนย์ศูนย์ แต่บ้านเลขที่เขาหกสิบหก อันนี้มันกลมซื่อๆ ไข่หลอดไข่หลอด
อืม
ไข่ไก่ผิดปกติ
ไข่อะไรครับเนี่ย
ไข่หลอดจ้ะ
ไข่หลอดเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ด
ไข่ไก่
อ๋อ เป็นได้มาจากไหนครับ
ได้มาจากในเรา
อืม มีมีกี่ฟองครับไข่ที่เห็น
มีฟองเดียวจ้ะ
อืม เคยเห็นไหมไข่แบบนี้
ไม่เคยเห็น
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้หกสิบเจ็ดแล้ว ของแปลกอะ
อืม
เกิดมาไม่เคยเห็น
แปลกนะ เป็นเจ็ดก็ได้เป็นศูนย์ในมือ อาจจะเป็นเจ็ดศูนย์หรือเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่งนะ
มันจะไปหาตรงไหนเนาะ
เออดิ่นดีนะ
มันดิ่นนี่มันเด้งไข่ดิ
เออ
นี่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 
ถูกปิ๊บไหนก็เด้งดึงดึงดึง
เออ
นี่นี่เห็นไหมนี่ นี่นี่นี่มันเลขอะไร
เด้งดีดิ
เออมันเลขอะไรนี่เห็นไหมมันเด้งเลยเนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ยมันวางไม่อยู่กับที่เลยเห็นไหม เด้งหน้าเด้งหลัง
เลี้ยงมาหลายสิบปีแล้ว
อ๋อ
ก็เพิ่งจะมาเจอนี่แหละเขาจะไม่ให้โชคให้ลาภหรือเปล่า
เขาเรียกไข่อะไรครับไข่แบบนี้
ไข่หลอด
อ๋อ ไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหม
ไม่เคยเห็น อายุจนป่านนี้แล้ว
อืมอายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบเจ็ดแล้ว
อ๋อ ปกติมีมีไก่เยอะไหมครับ
ก็ไม่ ก็ประมาณยี่สิบสามสิบตัว
อืม แต่ไม่เคยไข่ออกแบบนี้
ไม่เคยจ้ะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
หกสิบหก